ครับกับสวัสดีลุงป้านะอาทุกคนนะครับกับช่องสาระไม่มีนะครับวันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคการใช้มัลติมิเตอร์รุ่น XL830L นะครับในการวัดไดชาร์จนะครับว่ารถเราไดชาร์จ ยังปกติอยู่หรือเปล่านะครับไดชาร์จยังชาร์จไฟอยู่หรือเปล่านะครับ โดยวิธีการใช้มัลติมิเตอร์ตัวนี้ง่ายๆมากเลยนะครับเหมือนที่ผมเคยสอนไว้หลายๆคลิปนะครับ เรื่องการ เช็ค แบตหรือว่าเช็คฟิวส์ด้วยมัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคทุกท่านนะครับด้วยวิธีการเช็คไดชาร์จของรถตัวเองนะครับ ก่อนที่จะไปหาช่างนะครับ โดยการใช้มัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็มัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับ จะบอกค่าโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับแต่ในลักษณะของที่เรายังไม่สตาร์ทรถ แต่แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะขอเสียบ ก็คือว่าเอา นี่นะครับ เอาขั้วสีแดงไปเสียบใส่ขั้วบวกนะครับสีดำก็เสียบใส่ขั้วลบตามปกตินะครับแล้วก็มาเปิดตัวมัลติมิเตอร์หมุนตรงไป โวลต์กระแสตรงนะครับ20นะครับ ค่ามันก็จะขึ้น ในสถานะปัจจุบันของแบตเตอรี่รถยนต์คันนี้นะครับจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ 12.44 โวลต์นะครับตอนที่ยังไม่สตาร์ทรถนะครับอันนี้มันจะบอกค่าของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่า ไดชาร์จของเราชาร์จไฟอยู่หรือเปล่านะครับตอนที่เราเสียบแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆไปสตาร์ทรถยนต์นะครับ พอสตาร์ทรถยนต์ปั๊บ ค่าตัวนี้มันจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะเป็น13ขึ้นไปนะครับแสดงว่า รถเพื่อนๆไดชาร์จคันนี้ก็ ยังปกติอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดมัน เราวัดค่าของแบตเตอรี่ปั๊บ ยังเป็น 12.42 โวลต์ แล้วก็ไปสตาร์ทรถก็ยังเป็น 12.14 41 โวลต์ 42 โวลต์อยู่แค่นี้นะครับก็แสดงว่าไดชาร์จของเพื่อนอาจจะมีปัญหานะครับอาจจะได้ต้องไปหาช่างนะครับแต่นี้เป็นวิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับ และวิธีการเช็คขั้นตอนที่2นะครับ วิธีเช็คขั้นตอนที่2เป็นวิธีที่ง่ายนะครับ คนใช้รถ มักจะ เจอปัญหาหรือว่าอาจจะไม่รู้นะครับหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นหรือผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับยิ่งผู้หญิงยิ่งจะไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับพวกเรื่องรถนะครับ การดูไดชาร์จที่ว่าไม่ชาร์จไฟ โดยตรงหน้าเก ของรถเราง่ายๆเลยครับ สมมุติผมกำลังเปิดกุญแจ on นะครับก่อนสตาร์ทนะครับเปิดกุญแจ on ปั๊บก่อนจะสตาร์ทปั๊บ ไฟเกหน้าจอมันก็จะขึ้นนะครับบอกสถานะพวก ไฟแบตเตอรี่หรือว่าไฟพวกเขาเรียกว่าแรงดันน้ำมันไฟอะไรต่างๆนะครับที่โชว์ขึ้นแบบนี้นะครับที่เห็นอยู่ ระหว่างตอนที่สตาร์ทปั๊บถ้าเกิดไฟตัวนี้มันยังโชว์ค้างอยู่โดยที่ว่าไม่ดับไปก็แสดงว่าไดอาจจะมีปัญหาเพราะว่า ถ้าเกิดเราสตาร์ทไปปั๊บ แล้วไดมันไม่ชาร์จไฟพวกไฟพวกนี้มันก็จะโชว์ขึ้นครับอาจจะเป็นโชว์รูปแบตเตอรี่หรือว่าโชว์ถัง ดักน้ำมันอะไรประมาณนี้เลยครับแต่ถ้าเกิดไดชาร์จปกติ มันก็จะเขาเรียกว่าอะไร มันก็จะดับไปนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ จะลองสตาร์ทเลยครับ นี่นะครับพอผมสตาร์ทปุ๊บดับปั๊บเลยนะครับนี่คือว่าไดชาร์จปกตินะครับไดชาร์จปกติจะต้อง พอสตาร์ทเสร็จปั๊บไฟที่ว่าโชว์หน้าปัดครั้งแรกก่อนที่จะสตาร์ท มันจะต้องดับไปนะครับเดี๋ยวไปดูตรงมัลติมิเตอร์นะครับว่ามัลติมิเตอร์ขึ้นกี่โวลต์นะครับ โอเคนะครับโทษทีไปนะครับลืมล็อกหน้าจอของมัลติมิเตอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด มัลติมิเตอร์ ปั๊บ แล้วจุ่มเข้าไปนะครับว่ามันจะขึ้นไหมครับ นี่นะครับจากปกติที่ว่าผมไม่ดูตอนแรกประมาณ 12.41 โวลต์ 42 โวลต์แต่ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วครับประมาณ 13.46 โวลต์แล้วนะครับก็แสดงว่าไดรถคันนี้ปกตินะครับทำงานปกตินะครับ นี่ครับ แล้วผมจะล็อกค่าไว้นะครับ ปั๊บล็อกค่าไว้ แล้วก็ไปดับเครื่องนะครับ โอเคนะครับผมล็อกหน้าจอไว้เรียบร้อยนะครับตอนที่สตาร์ทรถ นะครับ แสดงว่าไดรถคันนี้ก็ปกตินะครับ จากปกติที่ว่าจะ 12.41 โวลต์ 42 โวลต์ก่อนที่จะสตาร์ทรถพอสตาร์ทรถก็ได้ประมาณ 13 ขึ้นไปนะครับก็แสดงว่าไดชาร์จปกตินะครับอันนี้ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆให้พี่ป้าน้าอาลองไปใช้ดูนะครับ โดยที่เรามีมัลติมิเตอร์ตัวนี้เพียงตัวเดียวก็อาจจะเช็คได้หลายอย่างนะครับ โอเคนะครับถ้าเกิดสำหรับคลิปนี้มีสาระไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ